สวัสดีครับ ผม SUFFRICKER หรือในอวตารชื่อว่าถนอม วันนี้มาอยู่เกม Doors <laughs> อะไรไม่รู้ ที่รู้คืออหย่างวะเนี่ยเอาละครับเกมนี้น่ะคือเกม fan-made doors นะฮะ แล้วคือมันมี speedrun แล้วก็มีประตูโง่ๆตรงนี้ลองจะ speedrun ดูละ โอเค เขาบอกว่า ถ้าไปถึงลิฟต์ก็คือ complete ครับ มันจะจับเวลาให้นะ พอเราเข้าไปปุ๊บ มันจับเวลาให้เลย แล้วให้เราวิ่ง แล้วก็มีใคร ช่างแม่งมันเถอะ เฮ้ย เวลามาแล้ว เปิดประตู <laughs> เปิดประตู ไป นี่คือเกม Doors ในรูปแบบ อะไรไม่รู้โอ้ยเอ้ย seek ว่ะ ไม่มี seek ด้วย โอ้ย seek เต็มไปหมดเลยอะ อะไรอะ คืออะไรนี่คุณผู้ชม เฮ้ย ไป ไป เปิดประตู โดน โอ้ เอ้า มันตามมาแบบว่า ไม่ตามมาใช่ปะ <laughs> มันตามมาแล้วไปไงอะไม่ไปไงอะ โดด เอ้า ก็ตามมาเพื่อน <laughs> โอเค ไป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 ใกล้ตัว เปิดของไม่มีว่ะ เฮ้ยอะไรอะไร อะไรหลบอ้า เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย ขอใหม่แล้วแม่งหลบตู้ โอ้ กูจะรอดไปเนี่ย ตามตูดไอ้ซีกไปเฮ้อ เปิด เข้าไปอยู่ปิดตู้ ติดแบบ <laughs> เปิดประตูไป เจอต้นบอนไซด้วยประเด็น มีเสียงแอะ เปิดประตูไป ด่านที่50นี่ด่าน50อีกกัน โอ้เฮีย สี่อะไรวะมันคืออย่างอะ3หรือเปล่าไม่รู้7ไอ้เฮียนั่นโอ้มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน7 hexagon อ๋อรูป3 octagon 1 star 2 square 3 circle 4 hexagon 5โอเค4ได้เป็น4 circle 1ต้องหาดาวสี่เหลี่ยม hexagon 5แฉกนี่มันเพนตากอน5 4 5สักอย่าง4 5 1 4 5 1 7 4 5 1 7 4 5 1 7สบุยละรหัสคือ4517ลาก่อน ฟิกเกอร์ เฮียเปิดไม่ได้ มันต้องมีอะไรผิดพลาด4 5โอ้ยสี่เหลี่ยมนี่ว่าขาดสี่เหลี่ยมปะโทสี่เหลี่ยมมันอยู่ไหนวะ7โอเค4 5 7 1 7 4 5 7 1 7 4 5 7 1 7 4 5 7 1 7ไป yes yes วู้ฮู้ วู้ วู้รู้สึกตื่นเต้นจุงบุยจุยลุยลุยลุยเฮ้ย โอ้โห เชี่ยเอ้ยมึงบาบังเชี่ยแล้วกันเยอะแยะเนี่ยกูกดรหัสไม่ได้ ไปดิเฮ้ยถอย มึงจะมันโอ้ยแบกเอ้ยเร็วมึงรีบกด มึงรีบกดแบ็คคือแบ็คไปได้ทีละคนมึงรีบกดเดี๋ยวนี้เลยไอ้ชาย เฮ้ยควาย ตู้ หลบละ โอ้โอ้ โอ้เอ็มบุตเอ็มบุตเดี๋ยวมันกลับมาเดี๋ยวมันกลับมาโอ้โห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  รอ วะ What the hell อะไรวะมาเกิดมาอย่านะอย่าแซงอย่าวิ่งแซงเราเล่นมาแบบโหมด Call of Duty ไม่ใช่โหมด Squad วิ่งไปอีหนู วิ่งไป กระโดดฮึบฮึบติดที่อะไรกระโดด ไอ้ชายอย่านะ ลบ เปิดตู้ เปิดตู้ไปลบ เปิดตู้ไปลบ ไม่เล่นแบงละ